สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ ท่านไหนที่กำลังอยากจะซื้อมือถือมาใช้งานในช่วงนี้ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นการลดราคาส่งท้ายเดือนของมือถือแบรนด์ Oppo นะครับสำหรับ Oppo A60 2024 มือถือรุ่นนี้เป็นมือถือสเปคดีราคาประหยัดนะครับ เหมาะกับหลายๆท่านที่ชื่นชอบมือถือโดยเฉพาะชื่นชอบเป็นแบรนด์ Oppo นะครับ รุ่นนี้ถ่ายรูปสวยแบตอึดนะครับ จอใหญ่ด้วย ใครสนใจเดี๋ยวลองมาดูราคาดูสเปคกันนะครับว่าน่าซื้อไหม แล้วก็มีโปรราคาพิเศษ มีคูปองส่วนลดมาแจกเพิ่มให้ด้วย ในเรื่องของสเปคนะครับ Oppo A60 2024 รุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.67 นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ LCD 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ HD+ กล้องหลังนะครับให้มา 2 ตัวเป็นแบบแนวตั้งเลนส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา 8 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลรุ่นนี้เป็นชิป Qualcomm Snapdragon 680 Octa Core นะครับ ระบบปฏิบัติการก็จะเป็น Android เวอร์ชัน14 ครอบทับด้วย Color OS เวอร์ชัน14 หน่วยความจำนะครับ แรมให้มา8 GB ROM หรือว่าความจุให้มา 128 GB หรือว่าจะเลือกเป็นรุ่น 256 GB ก็ได้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ถึง 45 วัตต์ มือถือรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมปีนี้นะครับ ก็คือปี 2024 มีให้เลือกหลักๆ ก็คือ 2 สี เป็นสีม่วงนะครับ แต่ว่าม่วงจะเป็นแนวออกม่วงดำนะครับ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Oppo A60 2024 นะครับ ต่อไปดูสเปคกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูราคากันบ้างนะครับ มีมาให้ดูทั้ง 2 แบบ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Oppo A60 2024 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายน ปี 2024 นะครับ มีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ Oppo A60 นะครับ มีทั้งรุ่น RAM 8 ROM 128 แล้วก็ RAM 8 ROM 256 GB สะดวกแบบไหนเลือกได้เลยนะครับ รุ่นนี้หน้าจอ 6.67 นิ้ว กล้องหลัง 50 ล้าน ชาร์จไว 45 วัตต์ แบตอึด 5,000 มิลลิแอมป์ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย ประกันศูนย์ Oppo นะครับ จากราคาปกติ 6,999 วันนี้ลดราคาเหลือเพียง 5,550 บาทนะครับสำหรับโปรลดราคา Payday จากทาง Lazada ส่งท้ายเดือนนะครับมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วย กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับคูปองอยู่ที่ด้านล่างสามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มได้ถ้าใช้คูปองราคาอาจจะเหลืออยู่ที่เพียงแค่ประมาณ 4,500 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สี 2 ความจุนะครับวิธีการจ่ายเงินก็เลือกได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการผ่อนชำระการจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับการโอนผ่านทางธนาคารสะดวกแบบไหนเลือกได้เลยในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันมีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ Oppo A60 RAM 8 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 5,590 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Oppo A60 เป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 GB ขายโดยทาง Lazada นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo สำหรับโปร Payday นะครับ ลดราคาไปยาวๆถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ แจกคูปองส่วนลดทุกวัน จากราคาปกติ 7,999 ลดราคาเหลือ 5,799 บาทเท่านั้นนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับการซื้อ Oppo A60 2024 นะครับ จากทางด้านแอป Lazada นำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้าน ชอบร้านไหนลองกดเข้าไปดูราคาเข้าไปดูคูปองส่วนลดก็ได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ Oppo A60 นะครับ มีทั้งรุ่น RAM 8 ROM 128 แล้วก็ RAM 8 ROM 256 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo ร้านนี้ขายโดยทาง Oppo Official โดยตรงนะครับ จากราคาปกติ 7,999 ลดราคาเหลือ 6,999 บาท ราคานี้เป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB นะครับ ถ้าเป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 ราคาก็จะประมาณ 5,999 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนได้มีให้เลือก 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับแอป Shopee นะครับ Oppo A60 มีทั้งรุ่น RAM 8 ROM 128 RAM 8 ROM 256 GB ให้เราได้เลือกกันนะครับ รุ่นนี้กล้อง 50 ล้านชาร์จไว 45 วัตต์ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมตัวเครื่องรับประกันศูนย์ไทยนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 5,790 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Oppo A60 RAM 8 ROM 128 GB หรือว่าจะเลือกเป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB ก็ได้ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยรับประกันศูนย์1 ปีนะครับ จากราคาปกติ 7,999 ลดราคาเหลือ 3,945 บาท มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้ด้วยนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Oppo A60 2024 จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้านเช่นเดียวกัน ชอบร้านไหนลองกดที่ลิงก์เข้าไปดูรายละเอียดของราคา เข้าไปดูคูปองส่วนลด หรือว่าไปดูรีวิวการสั่งซื้อก่อนก็ได้นะครับ ลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับการซื้อ Oppo A60 เป็นโปรใหม่นะครับ โปรลดราคาส่งท้ายเดือนพฤศจิกายน มาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับสำหรับ Oppo A60 RAM 8 ROM 256 GB หรือว่าจะเลือกเป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 GB ก็ได้นะครับ ราคาเท่ากันก็คือ 3,299 บาทสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน หรือว่าลูกค้าของ AIS นะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับ ลดเพิ่มให้อีก 1,000 บาท ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 2,299 บาทสำหรับ Oppo A60 RAM 8 ROM 256 GB นะครับ มีให้เลือก 2 สี วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ AIS ได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เช่นเดียวกันที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา อีกค่ายหนึ่งนะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย True dtac นะครับสำหรับ Oppo A60 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 3,499 บาทนะครับ ราคานี้เป็นรุ่นความจุ 256 GB ในส่วนของสีมีให้เลือก 2 สี แต่ว่าตอนนี้มีเหลือเฉพาะสีฟ้าเท่านั้นความจุก็เหลือเฉพาะความจุ 256 GB โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับ มีหลายแบบหลายราคา เริ่มต้นกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับ ซื้อ Oppo A60 ได้ที่ราคา 4,199 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 499 ราคา 4,899 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญาในการใช้งานมี 12 เดือนนะครับ ส่วนลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 4,199 เหมือนกัน เมื่อท่านไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท โปร 499 ราคา 4,899 ค่าเน็ตล่วงหน้า 107 บาท ทั้ง 2 โปรสัญญา 12 เดือนเหมือนกัน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ราคา 4,199 แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ราคา 4,199 เหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท โปร 499 ราคา 4,899 ค่าเน็ตล่วงหน้า 107 บาท ทั้ง 2 โปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 2,499 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 799 บาทต่อเดือนขึ้นไป โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ สัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 6,999 บาทสำหรับ Oppo A60 รุ่น RAM 8 ROM 256 GB นะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ Oppo A60 จากทางด้านค่าย True dtac นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้เพิ่มเติมนะครับ ที่ศูนย์ True Shop หรือว่า dtac Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการซื้อ Oppo A60 มือถือรุ่นใหม่นะครับเป็นราคาส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนท่านชอบแบบไหนก็สามารถนำข้อมูลของราคานำข้อมูลของโปรโมชั่นไปเปรียบเทียบเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับชอบราคาหรือว่าชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ